ช่วงนี้ภัยแล้ง ภัยแล้งชาวบ้าน ได้ขึ้นมาอยู่ที่เขาไม่มีน้ำ ใช้บริโภคก็เลย ประสานกับ ทาง กรมทหารช่างได้ช่วยสนับสนุนน้ำมาให้กับลูกบ้านผม ผมขอขอบคุณมากครับ
ขอขอบคุณมากครับ
ภัยแล้งส่อรุนแรงไม่ได้การกองทัพจะอยู่นิ่งเฉยไม่ได้ต้องขยับทำอะไรสักอย่างเพื่อดูแลพี่น้องประชาชนเพราะเครื่องมือยุทโธปกรณ์ของกองทัพพร้อมสรรพขณะเดียวกันเพจ เฟซบุ๊ก กองทัพบกโพสต์คลิปวิดีโอลาดรัฐร่วมใจช่วยภัยแล้งหน่วยทหารลงพื้นที่หมู่หกตำบลเจดีหักอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีกับภารกิจส่งน้ำอุปโภคบริโภคเนื่องจากพื้นที่นั้นขาดแคลนน้ำขณะที่สถานการณ์ภัยแล้งภาคอีสานส่อรุนแรงที่สุดโดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดภาคอีสานนายชัยวัฒน์ชื่นโกสมผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาเปิดเผยสถานการณ์ภัยแล้งและสถานการณ์น้ำในเขื่อนต่างๆของจังหวัดนครราชสีมาว่าจังหวัดได้มีการรับมือและเตรียมการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนกับสถานการณ์ภัยแล้งเป็นอย่างดีโดยได้มีการสูบน้ำจากแหล่งน้ำต่างๆเข้าสู่บ่อพักผลิตน้ำประปาโดยเฉพาะบ่อพักน้ำดิบของประปาภูมิภาคสาขานครราชสีมาซึ่งมีความจุ สี่จุดหนึ่ง ล้านลูกบาศก์เมตรขณะนี้มีปริมาณน้ำเต็มบ่อแล้วทำให้เรื่องน้ำกินน้ำใช้ไม่มีความน่าเป็นห่วงสำหรับน้ำเพื่อการเกษตรเป็นที่น่ายินดีหลังจากมีพายุฤดูร้อนพัดผ่านจังหวัดนครราชสีมาและมีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องทำให้ น้ำเพื่อการเกษตรฝั่งเขื่อนลำมูลและเขื่อนลำแซะจึงไม่มีปัญหาเรื่องน้ำเพื่อการเกษตรยกเว้นฝั่งของเขื่อนลำตะคองที่มีปริมาณน้ำเพียง เก้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นของความจุ สามร้อยสิบสี่ ล้านลูกบาศก์เมตรจึงไม่สามารถส่งน้ำเพื่อการเกษตรทำนาปรังได้สำหรับน้ำเพื่อรักษาระบบนิเวศและน้ำเพื่อภาคอุตสาหกรรมยังคงมีการบริหารจัดการน้ำที่ดีคงไม่น่าจะมีปัญหาอะไรอย่างไรก็ตามน้ำในพื้นที่เขตชลประทานทุกพื้นที่ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงแล้วเนื่องจากปริมาณน้ำยังสามารถดูแลพี่น้องประชาชนได้ยกเว้นแต่ในพื้นที่ของเขื่อนลำตะคองเท่านั้น ซึ่งได้มีการผันน้ำจากเขื่อนลำแซะและลำมูลมาช่วยในเรื่องระบบประปา ส่วนน้ำเพื่อการเกษตร น้ำเพื่ออุตสาหกรรม และน้ำเพื่อระบบนิเวศ คำนวณได้แล้วว่ามีเพียงพอตลอดฤดูแล้งอย่างแน่นอน สถานการณ์น้ำอุปโภคบริโภคของจังหวัดนครราชสีมาโดยทางโครงการชลประทานนครราชสีมารายงานว่าอ่างเก็บน้ำลำตะคองที่อำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมา ระดับน้ำเก็บกักที่มีเหลือน้อยในระดับก้นอ่างเก็บน้ำแล้ว ซึ่งทางจังหวัดยอมรับว่าปริมาณน้ำอยู่ในเกณฑ์น้ำน้อยวิกฤต เหลือปริมาณน้ำเก็บกักปัจจุบันอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ดจุดสอง ล้านลูกบาศก์เมตร หรือคิดเป็น สิบหกจุดสามเปอร์เซ็นต์ ของระดับความจุเก็บกักทั้งหมด สามร้อยสิบสี่จุดสี่เก้า ล้านลูกบาศก์เมตร โดยน้ำใช้การได้เพียง ยี่สิบแปดจุดห้าสาม ล้านลูกบาศก์เมตร หรือ เก้าจุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ซึ่งจะต้องส่งจ่ายไปให้ ห้า อำเภอของจังหวัดนครราชสีมาได้แก่ อำเภอสีคิ้ว อำเภอสูงเนิน อำเภอขามทะเลสอ อำเภอเมือง เทศบาลนครราชสีมา และอำเภอเฉลิมพระเกียรติ ได้ใช้ผลิตประปาอุปโภคบริโภคนอกจากนี้ยังต้องส่งจ่ายไปยังรักษาระบบนิเวศลำน้ำช่วยภาคเกษตรและภาคอุตสาหกรรมด้วยสำหรับส่วนอ่างเก็บน้ำลำพระเพลิงอำเภอปักธงชัยเหลือปริมาณน้ำอยู่ที่ หกสิบหกจุดเจ็ดสอง ล้านลูกบาศก์เมตรหรือคิดเป็น สี่สิบสามจุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ จากความจุ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ล้านลูกบาศก์เมตรโดยเป็นน้ำใช้การได้ หกสิบหก ล้านลูกบาศก์เมตรหรือคิดเป็น สี่สิบสองจุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ โดยปริมาณน้ำอ่างลำพระเพลิงจะต้องใช้ผลิตน้ำประปาอุปโภคบริโภคและเพื่อการเกษตรปศุสัตว์ในพื้นที่อำเภอปักธงชัย อำเภอโชคชัย ส่วนอ่างเก็บน้ำลำมูลบน อำเภอคอนบุรี เหลือปริมาณน้ำอยู่ที่ ห้าสิบสามจุดสี่แปด ล้านลูกบาศก์เมตร หรือคิดเป็น สามสิบเจ็ดจุดเก้าสามเปอร์เซ็นต์ ของระดับความจุเก็บกัก สี่สิบสี่ จุดล้านลูกบาศก์เมตร โดยเป็นน้ำใช้การได้เพียง หกสิบสี่ ล้านลูกบาศก์เมตร หรือคิดเป็น สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ และอ่างเก็บน้ำลำแซะ อำเภอคอนบุรี ปริมาณน้ำเก็บปัจจุบัน หนึ่งร้อยเก้า ล้านลูกบาศก์เมตร หรือคิดเป็น สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของระดับกักเก็บ ยี่สิบเจ็ด ล้านลูกบาศก์เมตร โดยเป็นน้ำใช้การได้ หนึ่งร้อยสอง ล้านลูกบาศก์เมตร หรือคิดเป็น สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ สำหรับทั้งสองอ่างของอำเภอคอนบุรีต้องผลิตน้ำประปาเพื่อการบริโภคบริโภคในพื้นที่อำเภอคอนบุรี อำเภอโชคชัย อำเภอเฉลิมพระเกียรติ เทศบาลนครราชสีมาส่วนหนึ่ง และการประปาส่วนภูมิภาคสาขานครราชสีมา
ช่วงนี้ภัยแล้ง ภัยแล้งชาวบ้าน ได้ขึ้นมาอยู่ที่เขาไม่มีน้ำ ใช้บริโภคก็เลย ประสานกับ ทาง กรมทหารช่างได้ช่วยสนับสนุนน้ำมาให้กับลูกบ้านผม ผมขอขอบคุณมากครับ
ขอขอบคุณมากครับ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ